ผีตีสามละคร YouTube ให้เสียงการแสดงโดยทีมงาน ผีตีสาม โปรดช่วยชมโฆษณากดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจและกด Subscribe ให้มีทุนทำงานต่อไป ขอบคุณครับ ช่วงนี้เชิญฟังเรื่อง อำนาจคำสาปแช่ง ความเชื่อเรื่องคำสาปแช่งมีมานานตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบัน ผู้คนก็ยังเชื่อถือกันอยู่ ในกาลก่อนนั้นเรื่องราวของการสาปแช่งมีมากมายแล้วครับ ดังจะนำมาเล่าสู่กันฟังอย่างเรื่องต่อไปนี้ หนุ่มบอลเป็นคนเกเรเมาหยำเปอายุปาเข้าไป40กว่า ทว่ายังไม่มีการงานทำเป็นชิ้นเป็นอัน วันๆเขาเอาแต่เมาสุราเสเพลไปเรื่อยๆ กลับมาบ้านก็พานโต้เถียงกับผู้มีพระคุณทั้งสองท่านก็คือพ่อกับแม่ และวันหนึ่ง ก็มีเรื่องทะเลาะกันลั่นบ้านทีเดียว ไอ้บอล ไอ้ลูกเนรคุณ พ่อแม่เตือน แหมไม่ฟังเตือนนิดเตือนหน่อยทำตาขวางวางก้าม นี่เอ็งเห็นพ่อแม่เป็นศัตรูใช่ไหม เอ็งไม่นับถือข้าแล้วใช่ไหม
เอาสิวะฮะ ข้าไม่มีพ่อไม่มีแม่เว้ยฮะเยี่ยมมาตัวว่าข้าเป็นลูกแก ไอ้แกฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยว
ทำไมล่ะแกจะทำอะไรฮะไอ้ลูกผีนรก
ด่าเก่งนักนะ อย่างเงี้ยมันต้องเอาเลือดออกจากปาก นี่นะ
อ๋อ นี่มึงตบกูอย่างนั้นเหรอ
ใช่สะใจไหม จะเอาอีกไหมฮะ
ไอ้ลูกระยำ อย่างนี้เอาไว้ไม่ได้ เป็นไงเป็นกันไอ้ลูกผีบ้า
ได้สิ อยากเก็บตัวอีกคนก็ได้เข้ามาเลยไอ้แก่เอ้ยนี่นะแหว
โอ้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 
ฮะ
โอ้โอ้
นี่มึงเตะพ่อเหรอ
โอ้โอ้
นั่นดูสิล้มแน่นิ่งไปแล้วเห็นไหม
โอ้ย
โถ่เอ้ยไอ้ลูกเลวขอให้มึงตายภายใน3 วัน 7 วันตายไปเลยไอ้ผีนรกมาเกิด
แม่โกรธจัดสาปแช่งลูกชั่วให้ตายไวๆ แต่ลูกเลวกลับหัวเราะเยาะเย้ยแล้วก็เดินจากไปไม่สนใจใยดี ต่ออาการบาดเจ็บของพ่อซึ่งล้มลงหัวฟาดพื้นถึงกับสลบไป และเมื่อฟื้นขึ้นมาสองคนพ่อแม่ก็นั่งแช่งด่าลูกชั่วของตนแต่ไม่มีผลอะไรเพราะไอ้บอลมันออกจากบ้านหายไปแล้ว
เราต้องหนีไปอยู่ที่อื่น พ่อเราอาจจะตายแล้วก็ได้ขืนอยู่มีหวังโดนจับเข้าคุกไง เอ๊ะแล้วเราจะไปไหนดีอ่ะ อ๋อไปวัดดิวัดเป็นที่พึ่งของทุกคน <laughs> หลวงตามั่นแกคงจะรับเราไว้ก็แกเป็นพระนี่นาพระจะรังเกียจชาวบ้านได้ยังไงใช่ไปอยู่ดีกว่าไปอยู่วัดดีกว่าเว้ยไปอยู่วัดไปอยู่วัดไปอยู่วัด
เจ้าบอลคิดดังนั้นมันก็วิ่งไปที่วัดซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านเข้าไปในวัดแล้วตรงไปพบหลวงตาเจ้าอาวาสทันที
นั่นไอ้บอลลูกตาเบิ่มใช่ไหม สวัสดีเอ้ยนมัสการครับหลวงตา เจริญพรโยมบอลนี่จะมานิมนต์อาตมาเหรอ เปล่าครับผมจะมารบกวนหลวงตา
เรื่องอะไร ไม่ต้องเกรงใจอาตมา อาตมาเป็นพระย่อมช่วยเหลือดับทุกข์ใจ ให้ผู้คนเป็นหน้าที่ของสงฆ์อยู่แล้ว บอกมาเถอะอย่าอ้ำอึ้งเลย
คือผมจะมาขออยู่กับหลวงตาที่วัดนะครับ <laughs> ผมอยากจะมาศึกษาธรรมะครับต่อไปผมจะมาบวชครับหลวงตาผมเบื่อทางโลกขอเข้าหาทางธรรมครับ
งั้นเหรอ ก็ได้ก็ได้เราจะมาอยู่เมื่อไหร่ล่ะ
ก็ตั้งแต่วันนี้เลยล่ะครับหลวงตา
หลวงตาเจ้าอาวาสเมตตารับบอลไว้เพราะยินดีที่บอลจะเข้าศึกษาพระธรรมและต่อไปจะบวชเป็นพระ ช่วยเผยแผ่พระธรรมคำสอน ท่านก็ให้เณรเปียกพาไปที่กุฏิหลังหนึ่งซึ่งว่างอยู่พอดี
กุฏิหลังนี้ล่ะครับโยมพี่ ชอบไหมครับ
ชอบดีเงียบสงบดีอ๋อด้านหลังมีต้นตะเคียนใหญ่ด้วยนี่ <laughs> ดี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 กลางค่ำกลางคืนจะได้คุยกับผีนางตะเคียน
ฮะ นี่โยมพี่พูดอำเณร หรือว่าคิดจริงๆครับ
<laughs> พูดจริงทำจริงที่เณร
แล้วโยมพี่ไม่กลัว ผีเหรอครับ
<laughs> กลัวทำไมทำไมต้องกลัวผีฮะผีมันก็แค่วิญญาณของคนที่ตายไปแล้ว วิญญาณนางตะเคียนก็คือวิญญาณผู้หญิงใช่ไหมที่ตายแล้ว แล้วก็มาสิงสู่คอยเฝ้าต้นตะเคียน จะไปน่ากลัวตรงไหนไม่เคยได้ยิน <laughs> ว่าผีนางตะเคียนจะอาละวาดฆ่าคนเลยนี่นาโดยเฉพาะที่วัดนี้ไม่มี
โยมพี่บอลอธิบายมาเนี่ยก็จริงนะครับ เณรค่อยสบายใจขึ้นไม่กลัวผีนางตะเคียนแล้ว งั้นก็เข้าไปดูภายในกุฏิเลยครับ จะให้เณรช่วยอะไรก็บอกได้เลยครับโยมพี่
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อน เณรอย่าเพิ่งไปไหนนะ รอแป๊บรอแป๊บ
แล้วหนุ่มบอลก็เข้าไปสำรวจภายในกุฏิก็พบว่าสภาพของห้องและเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆก็มีฝุ่นจับเครอะ พวกใยแมงมุมอะไรต่างๆก็เต็มไปหมด เขาก็ได้แต่คิดว่ากุฏิหลังนี้คงจะไม่มีพระอยู่มานานแล้วล่ะ แต่หนุ่มบอลก็ไม่ได้รู้สึกวิตกกังวลใดๆเขารำพึงในใจว่า
สภาพห้องมันรกรุงรัง ก็จริงอยู่แต่มันก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับเราเลยฮะ แค่ปัดกวาดแป๊บเดียวก็สบายแล้ว ขอบใจน้อยๆไม่มีอะไรรบกวนแล้วเณรไปได้แล้ว
<laughs> แล้วคืนเนี้ย โยมพี่บอลก็จะรู้เองว่าอะไรเป็นอะไร <laughs> ขอให้โยมพี่บอล นอนหลับฝันดีนะ
<laughs> ขอบใจขอบใจขอบใจฝันดีอยู่แล้วเนี่ยเนย
เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนกระทั่งความมืดปกคลุมไปทั่วบริเวณวัดหนุ่มบอลนอนหลับสนิทแล้วเขาก็เข้าสู่ความฝัน
ใช่ นี่เรามาอยู่ที่ไหนอ่ะโอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ นี่มันไม่ใช่ในวัดที่เราพักอยู่นี่นะ แล้วมันเป็นที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย โอ้ยนั่น มีไฟด้วยไฟลุกโชติช่วงโอ้ยแล้วก็มีเสียงร้องครวญครางอย่างเจ็บปวด โอ้ตายแล้วตายแล้วนี่มันไม่ใช่โลกมนุษย์แง่ๆเลย แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ แล้วใครพาเรามาอยู่เนี่ย ฮะโอ้นั่นโอ้ยตายแล้วนั่นเราเห็นภูเขาสูงใหญ่โอ้โหภูเขาลูกใหญ่มันค่อยๆขยับเขยื้อนค่อยๆเคลื่อนตัว มันตรงมาหาเราเฮ้ยภูเขาทางซ้ายแล้วลูกทางขวามันกำลังเคลื่อนมาเหมือนมีล้อเลื่อนเฮ้ยมันตรงมาที่เราแย่แล้ว <laughs> โอ้ยนี่เราจะทำไงดีอ่ะ ก็หนีดิวิ่งเลยโอ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมันพุ่งเข้ามาขนาบหนีบร่างของเราติดอยู่ระหว่างภูเขาทั้งสองลูกเนี่ยโอ้ยนี่เราคงจะถูกภูเขาหนีบจนตายแน่เลยโอ้ย ช่วยด้วย
<laughs>
เราวิ่งหนีภูเขาทั้งสองลูกที่กำลังเคลื่อนที่ติดตามเรามาอย่างรวดเร็วจนกระทั่งเราวิ่งมาถึงหน้าผาสูงมีน้ำตกไหลลงมา เราหนีต่อไปไม่ได้แล้ว คันจะกระโจนลงไปในแอ่งน้ำเราก็ไม่กล้าเพราะว่าภูเขาสองลูกมันกำลังบีบตัวเข้าหาเรา มันหนีบร่างของเราโอ้ เราดิ้นรนเราร้องโวยวายให้คนช่วยแต่ก็ไม่มีใครมาช่วยเราได้ เราตกใจกลัวกรีดร้องออกมาช่วยด้วย แล้วเราก็สะดุ้งตื่น อ้าว นี่โธ่นี่เราแค่ฝันไปเท่านั้นเองเหรอโอ้ยแล้วทำไมต้องฝันร้ายอย่างนี้ด้วยโอ้โห พรุ่งนี้ต้องไปเล่าความฝันให้หลวงพ่อเจ้าอาวาสฟัง อาจจะรู้ความจริงว่ามันเพราะอะไร เราถึงได้ฝันร้ายอย่างนี้
แล้วหนุ่มบอลก็นอนกระสับกระส่ายไปจนกระทั่งสว่าง เช้าวันใหม่เขารีบออกจากกุฏิตรงไปที่กุฏิของเจ้าอาวาส แล้วเล่าความฝันเจ้าอาวาสฟังพลางพยักหน้าแสดงความเข้าใจในความฝันสักครู่ท่านก็บอกกับหนุ่มบอลว่า
ความฝันของโยมบอล มันเป็นผลมาจากคำสาปแช่งฮะ ใครครับใครแช่งผมใครสาปแช่งผมครับ
นี่โยมบอลนึกไม่ออกหรือว่าแกล้งทำเป็นจำไม่ได้ล่ะ
อ้าวทำไมหลวงตาพูดอย่างนั้นล่ะครับ
ก็เรื่องที่มันเพิ่งจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้โยมไม่น่าจะลืมไวนะ
บอกว่าเรื่องที่เพิ่งเกิดเร็วๆนี้ เรื่องอะไรวะ ก็ไม่เห็นมีเรื่องอะไรที่เราทำไว้นี่หว่า แต่เอ๊ะฮะ หรือจะเป็นเรื่องที่เราเตะพ่อด่าแม่ ใช่ใช่แล้วเพราะพ่อแม่เราแช่งด่าเรา ก็เลยฝันร้ายอย่างนี้ มันต้องเป็นเรื่องนี้แง่
เป็นไงพอนึกออกหรือยังล่ะฮะ
ครับครับพอจำได้แล้วครับ
นั่นแหละการทำร้ายบุพการีไม่ว่าทางกายหรือทางใจ จะต้องได้รับโทษทันตามที่เอ็งฝันนั้นมันเป็นลางบอกเหตุ
เอ๊ะ ลางบอกเหตุอะไรเหรอมันเป็นยังไงขอรับหลวงตา
อาตมาไม่อยากพูดเอาไว้เองจะรู้ด้วยตัวเอง เขาบอกว่ากรรมมันมีจริงถ้าทำบุญอุทิศส่วนกุศล ไปให้คนที่ตายไปแล้วบ่อยๆก็พอจะลดความรุนแรงที่เองจะต้องพบลงได้มั่ง อาตมาแนะนำได้แค่นี้นะโยม
แต่ผมอยากรู้นะครับว่าโทษทัณฑ์ที่ว่ามันเป็นยังไงมั่ง หลวงพ่อเอ้ยหลวงตาพอบอกผมได้ไหมครับ บอกผมเถอะผมอยากรู้ตอนนี้เลยนะครับ อ่ะก็ได้ แต่ว่าฟังแล้วโยมต้องทำใจไม่หวั่นไหว คิดอะไรในทางไม่ดีอีกนะ ครับหลวงตา คนที่ทำร้ายบุพการีทุบตีเตะต่อยพ่อแม่นั้น เมื่อเขาตายไปเขาก็จะต้องไปรับโทษที่นรกภูมิ ที่เรียกว่าตกนรกนั่นแหละ นรกขุมนี้ก็มีชื่อว่ายันตปาสานนรกสัตว์นรกจะถูกนายนิรยาบาลจับตัวไปผูกมัดไว้ระหว่างภูเขาสองลูกที่สามารถเคลื่อนที่ได้และยังหมุนมากระทบกันแล้วสัตว์นรกวิญญาณบาปนั้นก็จะถูกภูเขาสองลูกนั้นหมุนเข้าหากันบีบรัดตัวจนต้องเจ็บปวดรวดร้าวทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส แต่ก็ไม่ดับสลายเขาจะถูกลงทัณฑ์ทรมานอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไปจนกว่าจะสิ้นอายุกรรมของเขา อาตมาบอกโยมได้แค่นี้ หวังว่าพอเข้าใจแล้วนะฮะ <laughs> เจ้าบอลฟังหลวงตาเจ้าอาวาสเล่าถึงการลงโทษทัณฑ์คนบาปที่ทำร้ายพ่อแม่ พลางก็คิดถึงการกระทำของตัวเอง เขารู้สึกหวาดหวั่นขึ้นมาทันที แต่ก็ไม่แสดงท่าทีให้หลวงตาเห็น ก็ได้แค่ก้มหน้านั่งฟังเงียบๆ และเมื่อจบคำบอกเล่าของหลวงตา เขาก็ได้แต่นั่งเมอลอยและคิดถามตัวเองว่าเขาจะถูกลงโทษเช่นนี้ไหม เวลาล่วงเลยไปจนกระทั่งค่ำคืนนั้น ขณะที่บอลกำลังนอนกระสับกระส่าย ครุ่นคิดถึงคำบอกเล่าของหลวงตา ทันใดนั้นเขาก็ต้องสะดุ้งเฮือก เมื่อมีความรู้สึกว่ากุฏิที่เขานอนอยู่มันกำลังสั่นสะเทือนโครมคราม เขาเงี่ยหูฟัง จะว่าคนเดินมาก็ไม่ใช่ เสียงหนูหรือเสียงแมววิ่งไปมาก็ไม่ดังอย่างนี้ กุฏิทั้งหลังกำลังโยกไปมา เขารีบลุกกระโดดออกจากกุฏิด้วยความหวาดกลัว แล้วก็วิ่งเตลิดออกจากวัดไปทันที เฮ้ย เราต้องรีบกลับไปที่บ้าน บ้านเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเรา มันต้องเป็นผีนางตะเคียนหลังกุฏิมาแกล้งเราแน่ นางผีบ้า ฝากไว้ก่อนเถอะ
เจ้าบอลวิ่ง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 ไปถึงถนนใหญ่ เขาเห็นรถเก๋งคันหนึ่งจอดอยู่ริมถนน ความคิดชั่วร้ายก็เกิดขึ้นทันที เขาวิ่งตรงไปที่รถคันนั้น ภายในรถมีหนุ่มสาวกำลังจูจีกันอยู่ เขาเข้าไปตะคอกโดยเสียงสุดเหี้ยมเกรียมว่า
ออกไปจากรถเดี๋ยวนี้นะขัดขืนตายเดี๋ยวสิ
หนุ่มสาวตกใจกลัวรีบทำตามอย่างว่าง่าย เจ้าบอลกระโดดถลันเข้าไปนั่ง แล้วรีบขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งแซงขึ้นหน้ารถพ่วงคันหนึ่ง เขาเหยียบคันเร่ง เพิ่มความเร็วขึ้นอีก แต่ข้างหน้ากลับเจอรถพ่วงอีกคัน ทำให้รถของเขาตกอยู่ระหว่างรถพ่วงทั้งสองคัน และแล้วอุบัติเหตุร้ายแรงก็อุบัติขึ้น เกินความสามารถที่บอลจะซิ่งรถหลุดออกมาได้เพราะรถพ่วงคันหน้าเบรกกระทันหัน ทำให้รถพ่วงคันหลัง ซึ่งวิ่งขับมาด้วยความเร็วสูง พุ่งเข้าชนท้ายเก๋งที่บอลขับอยู่ สิ้นเสียงโครมสนั่น บอลกับเก๋งคันนั้นก็ถูกอัดบี้แบน กลายเป็นเศษเหล็กอยู่ระหว่างรถพ่วงทั้งสองคัน บอลนั้นเจ็บปวดแสนสาหัส ก่อนจะหมดลมหายใจ เขาฉุกคิดถึงเหตุการณ์ในความฝันประหลาด มันช่างคล้ายคลึงกันมาก หรือนี่มันจะเป็นการลงโทษตามคำสาปแช่งของพ่อและแม่ของเขา สำนึกได้ถึงตอนนี้ วิญญาณบอลก็หลุดลอยออกจากร่างทันที
นี่เราเป็นอะไรไปอ่ะ ทำไมเรารู้สึกเจ็บปวดทรมานอย่างนี้ แล้วนั่นผู้คนมายืนมุงดูอะไรกัน นี่เรายืนอยู่บนถนน แล้วข้างๆเราก็มีรถเก๋งคันหนึ่งถูกรถพ่วงสองคันชนติดอยู่ตรงกลาง ฮะนั่นมันเก๋งที่เราขโมยมานี่ หมายความว่านี่เรา ตายแล้วเหรอโอ้นั่นไงร่างเราติดอยู่ในเก๋งเละไม่มีชิ้นดีโอ้โห เราตายแล้วจริงๆอ่ะ ตอนนี้เราคงเป็นวิญญาณที่ออกมาจากร่างของเรา เอ๊ะนั่นแล้วนั่นใครอ่ะหญิงแก่คนนั้น เดินมาหาเราแล้วก็พูดว่า
และ โทษทันที่แกทำร้ายพ่อ ด่าแม่ของแก ยังไม่พอหรอก แกต้องไปรับโทษเพิ่ม ที่เมืองนรก
แกเป็นใครวะมีสิทธิ์อะไรมากล่าวโทษข้าฮะ
นี่สิ เพราะข้านี่ไง ที่ทำให้แกต้องเป็นอย่างนี้ ข้าคือผีที่พ่อแม่แกเลี้ยงเอาไว้ ข้าทนดูแกทำร้ายด่าว่าพ่อแม่ของแกไม่ได้แล้ว ตั้งแต่วันนั้น ข้าจึงคอยตามล้างแค้นให้เจ้านายของข้า และวันนี้ ข้าทำสำเร็จแล้ว ข้าทำให้คนขับรถพ่วงทั้งสองคัน มันชนแกตาย
โถ่อีแก อีผีแก่บ้า แกต้องไปนรกกับข้า
เฮ้อแกกำลังจะถูกยมทูตพาตัวไปนรกอยู่แล้ว ข้าไม่ได้ทำร้ายพ่อแม่เว้ย ข้าไม่ใช่คนเนรคุณคน ยมทูตไม่เอาข้าไปหรอก ท่านยมทูต ข้าพามันมาส่งให้ท่านแล้ว โปรดรับตัวมันไปด้วยเถอะ
วิญญาณบาปตนนี้ข้าจะไม่พามันไปนรกในเวลานี้ แต่ข้าจะให้มันอยู่ในโลกมนุษย์ต่อไป
นี่ข้ายังไม่ตาย ช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยปวด
เขาฟื้นแล้วเขาฟื้นแล้ว
เขาไม่ตายเขาไม่ตายแล้ว ช่วยด้วยโอ้ยโอ้เมื่อผมเจ็บมากช่วยด้วยโอ้ย
บอลฟื้นขึ้นมาเขาครวญครางอย่างเจ็บปวดแสนสาหัส เล่าถึงเหตุการณ์ที่คล้ายความฝัน ในขณะที่เขานอนสลบไปให้ไทยมุงทั้งหลายฟัง ตั้งแต่นั้นมาเขากลายเป็นคนป่วยติดเตียงอยู่ที่โรงพยาบาลมีอาการเจ็บปวดทรมานร้องครวญครางอยู่ตลอดเวลา หมอตรวจก็ไม่พบว่าเขาเป็นโรคอะไร เพราะบาดแผลก็หายเป็นปกติดีแต่สภาพร่างกายพิกลพิการเหมือนภูตผี เขาต้องทนทุกข์ทรมานเช่นนั้นไปอีกนานแค่ไหน ยังไม่มีใครให้คำตอบได้ แต่บอลรู้ดีว่าทั้งหมดเป็นเพราะ อำนาจคำสาปแช่งของพ่อแม่ ที่ทำให้เขายังตายไม่ได้ทำให้เขาต้องตกนรกทั้งเป็นตลอดไป ผีตีสามละครยูทูปเรื่อง อำนาจคำสาปแช่งจบไปแล้ว โปรดติดตามฟังเรื่องต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงาน ผีตีสามโชคดีสวัสดีครับ